ถ้างั้นเชิญคุณประภาพันธ์ได้เลยค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะคุณรู้ทุกท่านนะคะ เจริญธรรมพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ และพี่น้องผู้เข้าค่ายด้วยนะคะ ชื่อประภาพรโอดยิ้มพาย อายุ หกสิบสาม ปี ตอนนี้อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งค่ะ หลักสูตรเจ็ดปีค่ะ ก็จะมาส่งการบ้านเรื่อง กิเลสที่มันกลัวกลัวว่าจะหิวอะค่ะ อันนี้เวลาคือช่วงที่เข้าค่ายอุโบสถศีลนะคะ ก็ตัวเองก็ได้มีโอกาสได้เข้าค่ายอะค่ะ ทีนี้พระท่านก็ กำลังเทศอยู่ เทศก่อนฉันนะคะ ช่วง เก้าโมงถึงสิบโมงอะ ทีนี้มันเป็นช่วงที่พี่จะต้องรับประทานผลไม้อะค่ะ ก็รับประทานน้ำสมุนไพรน้ำเขียวไปแล้ว ไปเว้นครึ่งชั่วโมงไปแล้วอะค่ะ ทีนี้กิเลสก็มันก็บอกว่า เอ้ย ระหว่างพระเทศอะเราไม่ได้เปิดกล้องอะ เราก็เอาผลไม้มายกกินเหอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ไปหยิบซ่อมหยิบผลไม้มาจากตู้เย็นที่เตรียมใส่กล่องไว้แล้วอะค่ะ มันก็พุทธะก็เกิดขึ้นมาฉับพลันว่า เฮ้ย จุ๋มจิ๋ม เธอไม่ละอายใจมั้งเลยเหรอเนี่ย พระเทศทุกคนก็นั่ง ฟังนั่งฟังกันอยู่เนี่ย แล้วเธอจะกิน ได้ยังไงเนี่ย เออ พุทธะก็เกิดขึ้นมาในพี่อะค่ะ ก็จัดการเลยค่ะ จัดการเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ เก็บทุกอย่างเลยค่ะ เออ ทันทีทันใดเลย เก็บทุกอย่างไม่ได้ เรามีศีลนะ มีความเกรงกลัวและละอายต่อบาปบ้างสิ อย่างน้อยผู้อื่นไม่เห็นเธอ แต่เธอน่ะรู้ด้วยตัวของเธอเองเลยนะ ว่าเธอทำผิดเนี่ยอะไรเนี่ย จะยับยั้งชั่วครู่ชั่วยามพระท่านเทศสิบโมง ก็ยุติแล้ว เขาก็ให้กินตั้ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สามชั่วโมงไง เดี๋ยวเธอก็กินทัน ยังไงเธอก็กินทัน เพราะว่ามีตัวกลัวไงคะ พี่โสว่าตัวเองเป็นคนรับช้า เคี้ยวอาหารช้า สามชั่วโมงเนี่ย นางจะไม่ทัน ว่าง่ายๆเลย เพราะว่าเวลารับผลไม้แล้ว มันก็ต้องมีเว้นช่วงหนึ่งนะคะ เออ อย่างน้อยสิบ ยี่สิบนาทีอย่างนี้ค่ะ ถึงจะแบบเออรับส้มตำรับอะไรตามลำดับเป๊ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ก็เลยมีตัวกลัวตัวนี้ขึ้นมาก่อนเลย ทำให้เราไปแบบคว้ากล่องผลไม้มาเลย แต่ผู้ตักก็บันเกิดณวินาทีนั้นเลยค่ะ ก็เลยได้ตัดรอบได้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วมีเรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องการแบ่งปันนะคะ ตัวเองก็ได้มีโอกาสไปสันติอโศกอะค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนู้นเนาะ ก็ได้ไปอะค่ะ ไปบ้านปทุมด้วย ก็ตัดกล้วยไปอะค่ะ กล้วยที่บ้านเยอะ กล้วยน้ำว้า แล้วก็มีมะนาวลูกใหญ่อะค่ะ มะนาวลูกใหญ่นี่ก็คือตัวเองอะชอบคุยกับต้นไม้อยู่แล้วอะ คือนำเขามาจากบ้านปทุม ตอนแรกเขาก็ไม่ออกลูกหรอก ก็คุยเรื่อยเนี่ยรดน้ำให้ทุกวันเลยนะ เนี่ยรอกินนะรอกินนะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับเขาทุกวันทุกวันตอนนี้ออกมาโอ้โหกินไม่ทันหรอกค่ะแล้วเราก็ไม่ค่อยรับมะนาวอะไรเท่าไหร่เนาะแล้วก็แบ่งปันให้พี่น้องไปสันติมั่ง ก็ไปได้กล้วยน้ำว้าไปสี่เครือค่ะสี่ถุงปุ๋ยเนาะแบ่งญาติธรรมอโศกแล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ไปในส่วนกลางของวัดอะค่ะไปตรงโรงอาหาร แล้วก็พอมาครั้งอันนั้นก็จบตัดรอบไปเมื่อวันก่อนเข้าค่ายส่วนเก้าอะค่ะตัวเองก็ไม่ได้ไปเข้าค่ายกับพี่น้อง แต่ก็ได้ส่งของไปก่อนวันเข้าค่ายหนึ่งวันนะคะ ก็เก็บมะนาวเนาะ รูปศพอยู่ที่น้องออยไม่รู้จะได้ไหมอะแต่ไม่ได้บอกกันนะคะว่าให้แชร์ ก็ได้มะนาวเยอะอยู่ค่ะกล่องใหญ่
รอสักครู่ค่ะพี่เดี๋ยวออนไป
ค่ะค่ะ มีทั้งกล้วยกล้วยอะไปสันติอโศกแต่อาทิตย์นี้ไปสวนเก้าสวนเก้านี่คือมีมะนาวค่ะ มะนาวเยอะ เก็บแบบ เนี่ยยังไม่หมดต้นเลยนะคะเนี่ยเขาดกมากอะค่ะ แล้วก็มีได้มะขามเปียก มะขามเปียกนี่ไร้สารทุกอย่างไร้สารนะคะมะขามเปียกนี่เป็นของเพื่อนเพื่อนส่งมาก็เป็นญาติธรรมเหมือนกันเนี่ยค่ะ เขาก็เป็นมังเนาะแต่เขายังก็ก็ก็มาทางพวกเราล่ะค่ะแต่ว่ายังไม่เต็มร้อยเนาะ เขาก็แบ่งปัน มะขามเปียกมาให้ค่ะ ให้มาห้าถุงเลยพี่ก็แบ่งปันเป็นส่วนเก้าค่ะ สามถุงถุงหนึ่งอันโลหรือสองโลไม่ทราบ นั่นแหละค่ะก็ได้แบ่งปันไปให้พี่น้องสวนเก้าได้ไว้ไว้กินไว้ใช้กัน นี่คือส่วนของการแบ่งปันของพี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องจิ๋มจิ๋มด้วยนะคะ ที่มีของได้แบ่งปันนะคะ ค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรจะแบ่งปันเลยมีแต่พอดี
เนี่ยค่ะ
<laughs> มะนาวลูกใหญ่เลยเนาะ
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
อ่า
ใหญ่มาก
มีกี่ต้น
กล่องนี้กล่องกล่องใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้มาครับ
อันนี้ต้นเดียว อันนี้ต้นเดียวค่ะ
อืม
เลมอนต้นเดียว แต่เขามีคู่คู่กับเขาอยู่แต่เขาลูกจะไม่เหมือนกับม่อนนะคะ
อืม
จะเรียกเขาว่า จะเรียกจะเรียกเขาว่าม่อนนะนะคะคือเขาก็ชื่อเลมอนนั่นแหละแล้วทีนี้อีกตัวเขาเป็นตันติอะค่ะลูกเขาจะกลมๆหน่อยแต่ว่าเขาไม่ดกเท่าซินนามอนเรียกเขาซินนามอน ไม่ไม่ไม่ดกเท่าซินนามอน นะคะ
เปียกด้วยเหรอคะ
ใช่มะขามเปียกเป็นมะขามยักษ์ค่ะ
เออสวยจัง
ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
มะขามยักษ์แล้วทำทำกับมืออ่ะทำกับมือเพื่อนเพื่อนนั่งแกะตอนตอนอยู่ปทุมอ่ะก็จะไปแกะด้วยกันแหละตอนนี้ว่า ต้นเดียวนะคะต้นเดียวของเขาคือเขาขายเขาจะขายแบบราคาถูกๆทุกปีอะค่ะแต่ตัวเองไม่ได้ซื้อหรอกบอกว่าเจ๊หมวย เออมะขามไม่มีแล้วนะอะไรเงี้ยโอ้จุมจิมไม่บอกไม่บอกส่งมาให้จากจากที่บ้านปทุมอะค่ะ <laughs> ส่งมาให้ห้าถุงก็เลยปันไปสวนสวนเก้าซะสามถุงอะค่ะ ค่ะแล้วก็ส่งมะนาวไปแล้วก็มะขามเปียกไปปั้นโอ้โหเบลอเบลอใหญ่ๆฝักเขาใหญ่ยาวมากอะค่ะไร้สารค่ะแล้วทำเองกับมือเลย
ค่ะ มันเปรี้ยวดีไหมคะฝักใหญ่แบบนั้นพี่
นะคะ เปรี้ยวเปรี้ยวมะขามหวานแต่เขาชื่อมะขามหวานแต่คือเก็บมาเปรี้ยวอะ มะขามยักษ์จะไม่หวานเนาะมะขามถ้าทำมะขามเปียกจะไม่หวานนะคะ
อืม
ก็ก็ไม่เคยกินแบบสดๆเขานะไม่ได้เคยกินเพราะว่าเพื่อนเขาจะไว้สำหรับทำมะขามเปียกเลย นะคะ
แถวบ้านพี่แถวบ้านพี่เอ่อมันจะมีมะขามพื้นบ้านเป็นเชิงเชิงมะขามป่าเขาจะเรียกมะขามมะขามขี้แมว เอ่อฝักเล็กๆแต่เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยว้มากเลยค่ะเวลาเราเราเอามาทำเป็นมะขามเปียกเนี่ยโอ้ยฝักเดียวนี่แกงได้หม้อเบ้อเริ่มเลยเปรี้ยวเปรี้ยว
โอ โอ้
เอ่อ
อ๋อ
ค่ะวันก่อนเนี่ย
นี่นี่ฝักใหญ่มากเลยค่ะใหญ่แล้วยาวแล้วแล้วเนื้อเขาเยอะเขาแกะอดแกะแบบนั่งแกะกันอะไรกันเนี้ยค่ะเราก็เออนึกนึกแบบว่าเออโอ้โห พี่น้องเราเยอะเนอะส่วนก้าวเข้าค่ายอะไรเงี้ยค่ะเราเออได้ใช้แน่อะไรเงี้ยค่ะทั้งมะนาวสดเนาะมะขามเปียกอะไรเงี้ยค่ะก็คงได้ใช้แน่นอนตัวไม่ได้ไปแต่อย่างน้อยของและกำลังใจก็ไปสวนก้าวอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะเออไอ้ไอ้ อีกเรื่องหนึ่งไอ้ตัวกิเลสที่บอกว่ากลัวจะหิวอะค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ไอ้ กลัวจะหิวนี่พี่ว่า ดูเหมือนว่าจะจะยึดไปนิดนึงเนาะน้องน้องถึง
ใช่
ยึดไปนิดนึงว่าเอ้ยมันถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวมันจะหิวนะมันมัน มันจะกินไม่ทันนะมันจะอะไร
ใช่ใช่
เออมันมันยึดว่าเออมื้อเดียวเราต้องเราต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออแล้วเราเคี้ยวช้าไงคะเคี้ยวช้าใช้เวลารับอาหารช้า
แล้ว ค่ะ
กลัวว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาพบกลุ่มย่อยกับสมณะแล้วก็สิกขมาศเนี่ยค่ะเออต้องเข้าซูมตอนบ่ายซึ่งจริงๆอ่ะเวลาเนี่ยเขาก็ไม่ฟิกว่าบ่ายเธอจะต้องครบ เป๊ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็ต้องโอ้เวลาเขาจะแบบพิธีกรผู้ดำเนินรายการท่านจะแจ้งว่า อยู่ห้องนี้นะสมณะกับสิกขามาศต้องเข้าห้องก่อนแล้วถึงจะมาคิวแบบว่าญาติธรรมที่จัดเข้าอันนั้นอันนี้ ปรากฏว่าวันนั้นนะคะ มันจะได้เข้าห้องก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าบ่ายโมงกว่าเผอิญ สิกขามาศท่านก็มีปัญหาเทคนิคอีกค่ะดูสิเออจะได้แบบพูดคุยกับญาติธรรมก็นู่นค่ะสองโมงเย็น แต่ไม่ไงคะเราต้องเตรียมความพร้อมก่อนเลยคะเออพี่จะเป็นอย่างนี้ไงเอ้ยไม่ได้เขาเวลานั้นเราก็ต้องเข้าก่อนเข้าแบบบ่ายโมงเป๊ะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ได้มาเออดีว่าพุทธพุทธชนะทุกพอดีเลยโอ้โหระฆังเป้ง ไม่เลยค่ะนั่งฟังพระ จนนู่นนะคะมารับไปทีก็สิผลปรากฏว่าทันเวลาค่ะพี่โส
ใช่ เพื่อนเพื่อนสองก็ไปก่อนไงคะเพื่อนสอง
ถูกถูก
เพื่อนสองก็เตรียมตัวไว้ก่อนเพื่อนสองบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหิวนะเออเดี๋ยวจะต้องนู่นเดี๋ยวจะต้องนี่เพื่อนสองไปก่อนเราเสมออย่างที่อาจารย์บอกเพื่อนสองไปก่อนเราเสมอ
ถูกถูก อืม เออ
จริงมื้อเดียวมื้อเดียวที่ดีที่สุดที่เราจะเราจะไม่ไม่ทุกข์ไม่กังวลก็คือหนึ่งตอนที่เราหิวใช่ไหมคะ อ่าตอนไหนก็ได้ที่เราหิว
อืม
แล้วก็สองตอนที่เราสะดวกไม่จำเป็นต้องเวลานั้นเวลานี้เวลาอะไรก็ได้ที่เรา
อืม
<laughs> ใช่ไหมคะน้องออน
ใช่
แบบเวลาเวลา
จริงๆอ่ะใช่
อ่าถ้าเรามัวมัวมัวยึดแบบนั้นน่ะเราเราก็จะมีเราก็จะมีเพื่อนสองวิ่งพล่านไปหมดเลยนะเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนู่นบางทีเราก็จับไม่ทันนะ
อืม อืมอืม ค่ะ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 
ค่ะเห็นด้วยค่ะพี่โส
เออเด็ก ค่ะ
เห็นค่ะคือจริงๆแล้วตัวที่มันกินพลังเรามากที่สุดก็คือเนี่ยแหละค่ะความกลัว กลัวกังวลหวั่นไหวกลัวที่จะไม่ได้
อืม
ดังใจหมายของเรานั่นแหละว่าโหเราวาง step ของเราไว้แบบนี้แบบนี้
ใช่
บางทีเราก็ไปยึดเนาะเหมือนพี่โสว่าพอเราไปยึดแล้วตัวนี้แหละค่ะมันกินพลังของเรานะคะ
ใช่ค่ะ เรายึดด้วยใช่จริง จริงค่ะ
ค่ะแล้วว่าเรามันก็ทำให้เรากลัวกังวลว่ามันจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ พอมันกลัวเนี่ยค่ะเราก็มาล้างตัวนี้แหละค่ะพี่พี่เอ่อพี่จุ๋มจิ๋มค่ะเราล้างตัวที่ความกลัวกังวลของเรานี่แหละพอเราล้างได้เราก็เห็นอาการมันแล้วใช่ไหมคะเห็นอาการมาแล้วโอ้นี่ฉันกลัวนี่ว่าฉันไม่กลัวแกหรอกเออ
ค่ะ เออ
เออฉันจะกล้าหิวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรา พอเราสวนเข้าไปอย่างเงี้ยแหละค่ะเราจะได้พลังกลับคืนมากับพี่จุ๋มจิ๋ม
อ๋อค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับพี่จุ๋มจิ๋มนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่โส
ต่อไป ต่อไปเชิญน้องเล็กเลยค่ะน้องเล็กสะดวกไหมคะเปิดกล้องได้เลยค่ะ